สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะจะมาแจ้งไอเทม LIMITED UGC ฟรีค่ะ อันนี้นะคะจะมี 2 ตัวด้วยกันค่ะ จะเป็นน้องหมาค่ะทุกคน อันนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับว่าน้องหมาจะเป็นลายไม้ค่ะทุกคน แล้วก็จะมีแบบว่าเป็นรูปหัวใจขึ้นมาแบบนี้ด้วยนะคะ ส่วนอีกชิ้นนะคะทุกคนจะเป็นน้องแมวค่ะทุกคนจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ จะเป็นน้องแมวแบบว่าตาเหลือกๆหน่อยอะไรแบบนี้นะคะทุกคนสำหรับไอเทมทั้งสองชิ้นนะคะพอเราใส่เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนมันจะอยู่ที่ไหล่นะคะ เราคิดว่านะคะถ้าเกิดว่าใส่กับตัวหุ่นที่มันเป็นบล็อกนะคะทุกคนที่มันเป็นแบบไหล่กว้างๆเนี่ยอันนี้มันน่าจะเหมาะกว่านะคะสำหรับวันเวลานะคะทุกคนที่เขาแจกของฟรีเนี่ยจะเป็นวันที่ 10 เมษายนนะคะทุกคน โดยจะเป็นเวลา 6 โมงเช้านะคะ โดยเขานะคะจะแจกของฟรีทั้งหมด 2 ชิ้นค่ะ เวลาพร้อมกันเลยนะคะ ในการรับค่ะทุกคนมันจะมีปุ่มสีเขียวค่ะคำว่า buy นะคะ ถ้าเกิดว่าเรากดได้เนี่ยให้ทุกคนนะคะกดต่อคำว่า get now ปุ่มสีดำนะคะทำแบบนี้วนไปเรื่อยนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าเรานะคะเจอเครื่องหมายแจ้งเตือนเนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมสีส้มนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยรีบ refresh หน้าจอทันทีค่ะ เราก็รีบกดทำใหม่นะคะ กดคำว่า buy ปุ่มสีเขียวนะคะ แล้วก็กด get now ต่อค่ะทำแบบนี้นะคะวนไปเรื่อยค่ะ ไม่ต้อง refresh หน้าจอนะคะ จุดสำคัญนะคะทุกคนมันอยู่ตรงนี้เลยค่ะ เรานะคะจะต้องกดปุ่มสีเขียวนะคะคำว่า buy กับปุ่มสีดำค่ะ get now นะคะทำวนไปเรื่อยๆค่ะ การที่เราจะได้หรือไม่ได้เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ถ้าเราโชคดีนะคะทุกคนตรงจุดนี้เนี่ยถ้าเรากดไปเรื่อยเนี่ยมันก็จะได้นะคะทุกคน แต่ถ้าเกิดว่าคนอื่นนะคะเขากดมือไวกว่าเราค่ะ อันนี้นะคะเราก็อาจจะไม่ได้ค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคนให้ทุกคนนะคะรอของฟรีชิ้นต่อไปได้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ค่ะก็มีข่าวมาแจ้งเพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมรีบไปทำตามที่บอกนะคะ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปค่ะบ๊ายบาย